แล้วเซเว่นไปไกลไหมครับ
เซเว่นก็หน้าปากซอยค่ะ
ประมาณห้าร้อยเมตร
นี่ครับบรรยากาศยามเย็น
ได้
ไม่นะ
นี่เรามีคนขับรถส่วนตัวด้วย
ไปที่มาคำว่าเซเว่นเราจะแค่นั้น
นี่เขาเรียกว่ารถกอล์ฟนี่มีหมอด้วยกัน
ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าหลังคาเลยหลังคา
บ๊ายบาย
ไปเปล่า
หมอหมอหมอ
รอขอบคุณกัน
ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งอ๋อตรงนี้ก็เป็นเครือญาติกันเห็นเขาบอกใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอเพลงเอ่อ
นี่จะเป็นของบอกเขายังครับ
อะไรเลยอะอยากอะไรครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะ
นี่ถึงแล้วเนี่ย
แจ้งความให้เตรียม
โอ้นู่นนักวิ่งรู้จักรู้จัก
เราร้องเพลงอะไรก็ได้
อ๋อ มันจะมีฝั่งแก้มนิดนึง
เพราะว่าเราคนร้องหน้าที่ฟังให้คนสองคนฟัง
เพลงหิ่งห้อยกับตะวัน
โอ้
นี่ลงมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แล้วเดี๋ยวตอนกลับเขาจะมีรถให้ไหม
มีค่ะ เดี๋ยวโทรแจ้งได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมารับ
ที่เบอร์อะไร
อืมเดี๋ยวหนูหยิบให้
อันนี้คือโรงแรมเดียวกัน
เดี๋ยวมีนามบัตรใช่ปะ
เป็นในเครือเดียวกันค่ะ
มีสวนกันได้อ๋อก็ลงไปแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เป็นเอจออฟค่ะ
อันนี้ไม่เคยเดียวกันเหรอ
เครือเดียวกันค่ะ
มีกี่หวีอ่ะ
เออมีทั้งต้นเลยอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กล้วยตานี
ตามไม่ทันเลยทีเดียว
โอ้ มีสักโค้งด้วยเนี่ย หรือว่าแค่นี้
แค่นี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะใช้การขยับ
โอเค bye bye มา
ขอบคุณครับ
เบอร์นี้ใช่ป่ะ
ให้คุณหมอนั่งไหมคะ
เดินลงนี่เลย
เอาคุณหมอ ขอเบอร์โทรได้
เอาเอาวันนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเขาจะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โทรตามได้ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถามต่อนะมีกี่เครือไอ้ยมีกี่หวีเนี่ยเตรียมคำตอบไปเลย
นี่ โอ้เห็นตาเลแล้วตาเล
ผมนี่จริงๆเลยจะถ่ายไปเลยถ่ายสุดยอดเลย
เฮ้ย อืม
มีให้เด็กเล่น
นี่ทะเล
เด็กใครไปไหนแล้วพี่เอกไอ้ตรงนี้บ้านเด็กก็ท่าน
อืมไปรับเลี้ยงเด็ก อ๋อ มันเป็นทะเลส่วนตัวไม่มีของขาย
อ้าวถอดรองเท้าด้วยเหรอ
อ้าวจริงเหรอ
เราควรจะถอดใช่ไหม
น่าจะถอดนะ อ๋อมันชายหาดส่วนตัวสวยอยู่นี่ โอ้โห